โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Megamon นะครับผมซึ่งเป็นเกมใหม่ของโปเกมอนเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ผมอยากจะแนะนำให้คนดูลองมาเล่นกันด้วยนะครับเพราะว่าทีแรกเนี่ยผมก็ยังไม่รู้จักเกมนี้เหมือนกันนะแต่ว่ามีเพื่อนของผมเนี่ยแนะนำมาเราก็เลยลองมาเล่นกันนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เริ่มเกมได้เลย ตอนนี้ก็คือมาแล้วกับคุณ Professor Oak นะครับ เอ้ย Oak หรือ X วะไม่รู้ช่างมันทุกคน จังหวะนี้ก็คือเขาบอกว่าสวัสดีเทรนเนอร์คนใหม่ยินดีต้อนรับสู่โลกมหัศจรรย์นี้ โอเคเลย แล้วอะไรต่อวะเนี่ยทุกคน คนที่ชื่นชอบเรียกฉันว่าศาสตราจารย์โอ๊ก ฉันจะพาคุณเข้าสู่โลกมหัศจรรย์นี้ โอเค เราขอรีบข้ามเลยก็แล้วกันเนาะทุกคน จังหวะนี้ก็คือเขาให้เราเลือกว่าจะเอาเป็นตัวผู้ชายหรือผู้หญิงเราก็แน่นอนอยู่แล้วว่าผู้ชายนะครับผมส่วนชื่อเราก็ขอตั้งกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมา ชื่อของเราก็จะเป็นออเนจานประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคกดตกลงไป จังหวะนี้ก็คือฟังดูเป็นชื่อที่ดีดูเหมือนว่าฉันจะสามารถเห็นอนาคตของคุณ โอ้โห เป็นยังไงล่ะทุกคน จังหวะนี้ก็ฉันจะพยายามต่อไปให้ดีที่สุดเลยเพื่อเป็นราชาโจรสลัด เอ้ยไม่ใช่ เราจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์อันดับหนึ่งนะทุกคน ฉันหวังว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญของรุ่นผ่านการต่อสู้และจับโปเกมอน โอเคเลย แต่เนื่องจากเรากำลังจะออกเดินทาง ฉันจะต้องให้เพื่อนใหม่กับคุณ มิฉะนั้นจะไม่สามารถเริ่มต้นได้ และเราก็จะได้ปิกาจูมาใช่ไหมล่ะทุกคน ผมรู้ เขาบอกว่าเราจะต้องมีโปเกมอนอย่างน้อยหนึ่งตัว อ้าว ไม่จริงนะทุกคน เราไม่ได้รับปิกาจูมานะครับผมก็คือเขาจะให้เราเลือกจากสามตัวนี้นะครับ เราก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะเลือกชาเมนเดอร์นะครับผมที่มีชื่อภาษาไทยว่าชิโตคางเงะบอนะทุกคนอันนี้เราก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าทุกคนแต่ว่าแน่นอนว่าผมจะเลือกชาเมนเดอร์นะครับเพราะมันเป็นตัวที่ผมชอบเพราะมันมีร่างสามที่ชื่อว่าลิซาดอนโอเคเลยเราก็จะตกลงโดยที่ไม่อ่านฉันเลือกตัวนี้เฮ้ยแป๊บนึงไม่ได้สิทุกคนเดี๋ยวขอดูตัวอื่นก่อนนะว่ามันยังไงอ่ะทุกคนเพราะว่าเผื่อตัวอื่นอันนี้ก็ A นะทุกคนส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็ A เหมือนกันงั้นเราเลือกเป็นชิโตคาเงะละกันโอเคตกลงฉันเลือกตัวนี้ชิโตคาเงะฉันเลือกนายมาแล้วทุกคนจังหวะนี้ชาเมนเดอร์ของเราเราก็ไปกันเลยโอเคครับผมจังหวะนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวฉันลืมบอกอีกอย่างนึงนะก็คือฉันมีโปเกมอนอีกตัวสำหรับคุณแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะขี้เล่นเล็กน้อยแต่ฉันเชื่อว่าจะเติบโตเป็นเพื่อนอันนี้น่าจะเป็นปิกาจูแน่นอนทุกคนใช่แล้วล่ะเขาคือคือปิกาจูนั่นเองเราก็ได้มาแล้วเป็นตัวประเภท A นั่นเองนะครับผมโอเคเลย ทีนี้ก็คือปิกาจูบอกว่าปีกาปีกาเหมือนเดิมเลยแล้วก็สู้ไปด้วยกันโอเคทีนี้ก็ขอรีบข้ามเลยก็แล้วกันเพราะว่าผมน่ะตื่นเต้นที่จะเล่นแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของภาพอะไรนี่คือค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับผมเท่าที่เราสังเกตแล้วก็ลองเล่นดูนะทุกคนกดไปที่เลเวลแล้วก็จะมีแต่ที่นี่เพื่อเลือก ระดับเหรอทุกคนเราก็เลือกไปเลยแล้วทีนี้ก็จะมีให้เราท้าทายเป็น quest นั่นเองนะครับผมเราก็โอเคเลยแล้วก็แต่ไอคอน อวตารโปเกมอนที่นี่เพื่อส่งออกไปต่อสู้โอเคเลยเรามีสองตัวในทีมของเราแล้วกดท้าทายไปได้เลยทุกคนมาแล้วครับผมจังหวะนี้เราจะมาเล่นกันนะครับนี่ฉันคิดว่าโปเกมอนเป็นสัตว์ที่น่าทึ่งพวกเขาอะไรล่ะพวกเขา เด็กสมัยนี้ค่อนข้างจะใจอ่อใจร้อนฉันเออช่างมาเถอะทุกคนกูขี้เกียจอ่านละจังหวะนี้ก็ไปเลยเราจะมาสู้เลยนะครับผมนี่ ให้ฉันสอนเทคนิคในการต่อสู้พื้นฐานให้คุณบ้างสิโอเคคุณก็สอนเลยจังหวะนี้ก็คือให้เรากด Thunder อันนี้น่าจะเป็นท่าของปิกาจูเราก็เลือกโจมตีศัตรูแล้วก็เอาเลยนี่เป็นยังไงล่ะพลัง Thunder ของเราต่อไปก็จะเป็นอะไรวะเนี่ยไฟอะไรไม่รู้น่าจะเป็นของชาแมนเดอร์แหละมั้งนะทุกคนซึ่งอันนี้จะเป็น ulti เลยเหรอทุกคนดูสิจังหวะนี้ก็เลือกโปเกมอนที่ตีแล้วก็นี่ไงล่ะทุกคนเป็นยังไงเรียบร้อยสวยงามครับผมทีนี้ก็จะเป็นให้เรากด ulti แล้วทุกคนเอาไม่ใช่ผมนี่ก็หิว ulti เหลือเกินมามามาจังหวะนี้เลือกแล้วก็ตี โอเคครับผมทีนี้ก็คือเลือกตัวต่อไปแล้วก็โจมตีแต่ผมอยากดูว่า ulti มันจะเป็นยังไงเห็นเขาบอกกันว่าภาพนี่คือสวยงามมากๆเลยนะครับผมโอ้โหนี่จังหวะนี้มีเอฟเฟกต์อลังการมาตีผมด้วยนะครับเป็นยังไงล่ะเกมนี้คือจะออกคล้ายๆกับเกมบลีชเทพมรณะชีวิตนิรันดร์ที่ผมเคยเล่นทำคลิปไปนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยเราก็สามารถไปดูกันได้ในช่องของผมเลยนะครับผมตอนนี้ก็ ulti มาแล้วสิ่งที่ผมรอคอยกดไปแล้วก็นี่เป็นยังไงล่ะพิคาชูของเราปีกาปีกาเราก็ปล่อยไปเลยกับพลังไฟฟ้าสุดแรงนี่เป็นยังไงล่ะโอ้โหบอกเลยว่าภาพนี้คือสวยงามมากนะครับและนี้ก็คือยังเป็นภาพเริ่มต้นที่ทางเกมเขาให้มาเลยนะครับผมก็คือผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะทุกคนและตอนนี้เราก็ขึ้นเป็นเลเวลสองแล้วเราก็จะมีจั่วการ์ด unlock แล้วก็ปรับทีม unlock นอกจากนี้ก็คือน่าจะไม่มีอะไร unlock แล้วแหละทุกคนโอเคทีนี้ก็คือกลับไปที่หน้าหลักของเราแล้วก็มีโปเกมอนทุกประเภทในโลกมหัศจรรย์นี้ไม่อยากจับมากกว่านี้หรออยากจับสิครับทีนี้ก็มาลองจั่วการ์ดและและปีอะไรวะเนี่ยทุกคนมาลองจั่วการ์ดและเรียกโปเกมอนตัวใหม่กันโอเคทีนี้ก็คือเราจะมาจั่วการ์ดกันเป็นแต่ที่นี่เพื่อจั่วการ์ดมันเป็นเหมือนกาชาครับผมนี่แล้วกดสุ่มฟรีไปเลย เอาละครับผม ทีนี้จะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรในครั้งแรกของเราในเกมนี้มาแล้วเอา นี่ตัวอะไรครับเนี่ยนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน อ้าว เฮ้ยทุกคน เจียวดูดนี่มันตัวโปรดของผมสมัยก่อนเลยอะทุกคน เราได้ตัวดีมาเลยอะสำหรับผมผมชอบนะ แต่ผมไม่รู้ว่าในเกมนี้มันจะโหดไหมหรืออะไรยังไงนะทุกคน ตอนนี้ก็คือขอแสดงความยินดีที่ได้รับโปเกมอนใหม่มาเพิ่มในรายการในรายชื่อกันเถอะโอเคทุกคน มาจังหวะนี้ก็ออกโอเค มาเพิ่มโปเกมอนตัวใหม่เข้าแถวกันโอเคเลย คุณยังสามารถปรับรูปแบบได้อย่างรวดเร็วผ่านผ่านทางเข้ารูปในเมืองหลักโอเคครับผมทีนี้เราก็เข้ารูปแบบแล้วก็จัดทีมอัตโนมัติทีนี้ก็คือทีมของเรามีสามตัวกันแล้วนะครับผมโอเคเลย ต่อไปก็จะเป็นต่อไปมาผจญภัยกันต่อโอเคเชิญเลยเลเวลแล้วยังไงต่อจังหวะนี้ด่านแรกของเราก็คือได้สามดาวเต็มนะครับทีนี้ก็แต่ที่นี่เพื่อเลือกระดับนะทุกคนเราก็กดไปเลยแล้วก็ท้าทายมันไปสิกดท้าทายเลยมาแล้วครับผมกับตัวเราในด่านที่สองนะครับทีนี้ก็คือโย่ Slowpoke ฉันคิดว่าคุณจะเป็นเทรนเนอร์ไม่ได้แล้ว เป็นไปได้อย่างไรฉันเป็นคนที่จะเป็นโปเกมอน master ตอนนี้คุณมีโปเกมอนแล้วมาต่อสู้กันเถอะ ว้าวคุณช่างทะเยอทะยานมาเถอะให้ฉันแสดงให้คุณเห็นว่าการเป็นผู้ฝึกสอนที่แท้จริงจนมาแล้วโอ้โหกูขอข้ามเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาจังหวะนี้เราไปเล่นกันเลยดีกว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นแล้วชอบอ่านไปด้วยนะครับแต่บางทีถ้าเกิดว่าขี้เกียจอ่านเนี่ยผมก็จะข้ามเลยนะครับผมโอเค ทีนี้ก็คือ ให้เราเล่นเองแล้วสินะมาอันดับแรกเลือกท่าของเราอ้าวเลือกท่าแล้วก็โจมตีผมจะเลือกตีพีจีออสเลยก็แล้วกันนะมันเป็นตัวสายบินนะผมไม่ค่อยจะแบบชอบเท่าไหร่จะฆ่ามันก่อนเลยเพราะมันจะแบบผมไม่รู้ยังไงแต่ผมรู้จักมันไงเลยอยากฆ่ามันก่อนนะทุกคนโอเคทีนี้ก็เป็นตัวต่อไปไฟเฟลมเราก็จะตีตัวไฟเลยนี่เป็นยังไงล่ะตัวไฟก็ตีตัวไฟสิทุกคนต่อไปก็ท่าของพีจีไอ้ท่าของเจียวรูทยังไม่มาหรอวะทุกคนช่างมัน ulti คือยังไม่มานะครับเราก็จะเลือกตีท่าปิกาจูใส่ไอ้เจ้าตัวนี้เอ้ามันไม่ใช่ท่าปิกาจูมันเป็นท่าของเจียวดูทุกคนอะไรครับเนี่ยตอนนี้คือจะค่อยๆทำความเข้าใจกับระบบของเกมนี้นะครับผมเพราะมันดูแบบผมยังงงๆอยู่นิดหน่อยนะครับผมนี่ทีนี้ก็กดนี่ไปเลยปิกาจูตีมันโอเคสวยงามครับผมและตอนนี้ ulti ของเรามาแล้วเราก็กดเลือกตีไปเลยสินี่เป็นยังไงล่ะชาแมนเดอร์ของเรามาแล้วครับผมนี่พลังไฟพ่นใส่มันแล้วก็สวยงามครับผมนี่จังหวะนี้เป็นยังไงล่ะแล้วก็ตัวต่อไปเราก็จะเลือกเราก็ตีมันนี่เป็นยังไงจะดูปล่อยก้อนหินใส่มันสวยงามครับผมแล้วก็เฮ้ยเฮ้ย ulti ของมันมาว่ะทุกคนจังหวะนี้เราโดนเฮือเฮือเรียบร้อยเอ้ยยังยังหรอกระดับเราน่ะถึกถึกโอเคทีนี้แหละ ulti ของเรามาแล้วจงกลายเป็นลากจงไปคุยกับลากมะม่วงซะโอเคเลยทีนี้ก็มาเลยปิกาจูปล่อยไฟฟ้าใส่มันเราก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ damage แรงมากสำหรับผมนะครับเท่าไหร่วะเนี่ย เอาแปดร้อยแปดร้อยน่าจะเยอะสำหรับผมแหละทุกคนตอนนี้เนื่องจากเพิ่งแบบเพิ่งสร้างรหัสมาไงทุกคน วันนี้ฉันทำได้ไม่ดีแน่ ครั้งหน้าจะเอาชนะคุณให้ได้ โอเคสู้ๆนะครับ ขอให้ครั้งหน้าคุณมาตบผมได้ แต่ผมเชื่อว่าระดับคุณนี่คือไม่มีทางชนะผมได้ โอเค จงจำคำนี้ไว้นะทุกคน เอาแล้วทีนี้เราก็ขึ้นเลเวลสามกันแล้วนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวพวกกาชา แล้วก็จะเล่นต่อตามเนื้อเรื่องของเกมนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บายแล้วครับ เอาละไปแล้วบ๊ายบาย